วัสดีค่ะมื้อนี้
มื้อนี้
ค่ะมื้อนี้เป็นเสาร์วันที่7เด้อค่ะเด้อแม่
ครับผม
ค่ะ
ครูจัดเตรียมเรียบร้อยทีมงานเรียบร้อยเนาะค่ะสาย
ค่ะ
อืม
บุญปู่มื้อนี้ได้ไปแห่กฐินนำกันเด้อค่ะเด้อกำลังจัดเตรียมขึ้นรถขึ้นลา
ฮอดมื้อแล้วพี่น้องเนาะ
ค่ะฮอดมื้อสันวันดีแล้วสิ
<laughs>
พาไปนับเศียรพญานาค
อา
วัดปู่เททองเด้อค่ะเด้
ครับผม
อแม่ครูก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆนะคะ FC
อืม
ทั้งไกลทั้งไกลสายบุญปู่เนาะค่ะได้ร่วมบุญกันเมื่อมื้อนี้ในครั้งนี้เนาะค่ะ
ครับผม
ขอบุญกุศลที่ได้เฮ็ดได้สร้างนำกันมาขอให้ บุญบารมีจงเกิดเด้อค่ะเด้อให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสู่ผู้สู่คนที่กำลังติดตามแม่ครูอยู่ในขณะนี้เนาะค่ะเอาสุขๆมันๆร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะสาธุ
สาธุ
สาธุค่ะ นี่ล่ะจักหน่อยก็สิได้ออกเดินทางแล้วค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ใกล้สิ2 โมงแล้วแม่นบ่เกียบ
ค่ะที่จะซ้อมแล้วค่ะ
ครับผม
ใกล้จะ2 โมงแล้ว
แต่เวลาดี
หาปู่เราสิมีแนวดีๆนะแม่นบ่ล่ะ
อืม
ก็
ไปเฮาไปวัดไปสิพาไปส่องหินศิลาแลงส่องพระสังกัจจาย
<laughs>
ค่ะ
พญานาคเจ็ดเศียรสององค์นั่นล่ะหามีดีๆเนาะ
ครับผม ครับผม
ให้ FC ติดตามเด้อค่ะเด้อมื้อเนี้
รอติดตามไปเนาะครับเนาะ
ค่ะรอติดตามทางช่องค่ะหลายหลายช่องเนาะค่ะ
เออ แต่ต้นจนจบเนาะครับเนาะ
ค่ะเบิ่งคลิปให้มัน
มี
เออ
จบของมหาเฮงพารวยโอ้มหาเฮงม่วนซื่น
พิธีหยังแหน่
เออมาหาเองข้าม่วน
<laughs> เออเออ
มหาเฮงพามวนเจี๊ยบ165 Channel
ค่ะ
Dา พารวยฝนพารวยเจ๊แตงโม
ค่ะ ค่ะพารวย
พารวยยิ้มแล้วรวย
สวัสดีครับ
มา
อืม
<laughs> หลายช่องเนาะค่ะมื้อนี้ลัคนาพารวยก็มี
เออ
เออ
เนาะค่ะ
รอเบิ่งว่าสิม่วนปานใด
นั่นล่ะรอติดตามไปเด้อค่ะ
เออ
ปู่สิ
เด้อมื้อ
ลอยเต้นท่าใดพี่น้อง
คือปู่เราสิ
โอ
เออ
้
เอาตอนเผลอแล้ว
<laughs> ว่ามื้อนี้บุญใหญ่เฮาเนาะครับเนาะ
เออ ค่ะ
ค่ะ
รอมา
บุญใหญ่
รอมาโดนแล้วหลาย
อืม
จังว่าไปเบิ่งอันนี่ล่ะฝีไม้ลายมือ
หลายมือแล้ว
ครับผม
ค่ะ
นี่ล่ะคือจัง FC สายบุญปู่รวมแรงรวมใจกันสร้างพญานาคจังเสร็จสมบูรณ์เนาะค่ะเทิงพญานาคเทิงพระสังกัจจายเทิงหอระฆัง
ค่ะ ค่ะ
พร้อมทั้งหอระฆัง
ครับผม
ให้ว่าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนี่แม่ครูก็สิแจ้งข่าวอีกว่าปู่สิให้สร้างอิหยังต่อเนาะค่ะ
เออ
ค่ะ
แต่ว่าสำหรับที่กำลังสร้างอยู่บ่ทันสำเร็จแต่ว่าก็เริ่มก่อขึ้นมาแล้วพระสังกัจจายเนาะค่ะ
ครับผม ครับ
แล้วก็พญานาคสิสำเร็จภายในเดือนนี้ค่ะรอลุ้นว่ามื้อใดวันที่เท่าใดค่ะ
อืม ครับผม
แล้วก็สิได้ไปรำถวายเนาะค่ะ ปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราชค่ะแล้วก็สิสร้างพญานาคน้อยอีก4องค์4 องค์อยู่ในโบสถ์นั่นล่ะค่ะรอบโบสถ์อยู่เด้อค่ะเด้อ
อืม ค่ะ
ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสู่ผู้สู่คนได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างบุญนำกัน ให้ว่าสิได้มีโชคมีหมานนำกันเนาะค่ะเนาะได้ให้ว่าสบายใจเพิ่นว่าโอ้ยเห็นแม่ครูพาเฮ็ดพาสร้างสบายใจว่าซั่น สะออนนำหลายอยากไปแห่นำหลายแต่ว่าอยู่ทางไกล
ครับผม
คันผู้อยู่ทางไกลก็ส่งใจมาเด้อค่ะเด้อยกมือสาธุนำกันกับแม่ครูมื้อนี้ล่ะแม่ครูสิพาไปม่วนมื้อนี้ไปม่วนไปเอาบุญได้บุญได้กุศล ยิ้มแล้วก็รวยไปนำกัน
ครับ
<laughs> ได้ยิ้มแล้วรวยไปนำ
มาหาเฮงว่ามื้อคืนแม่ครูได้นอนบ่น้อมาหาเฮงว่า
<laughs> บ่ได้นอนค่ะฝันพอ
นอน <laughs>
ฝันก็สิเอาตัวปู่บอกนี่ล่ะ
เออ
ก็สิย้ำตัวนี่ล่ะ
ค่ะ
ไปแม่ครูก็สิไปหยิบจับ6996 9779 นี่ล่ะ
โอ้ ลองไปเบิ่งอยู่ในวัด
เพราะว่า
อย่าลืมเด้อมหาเฮงมื้อ
ค่ะ
เป็นรางวัล
นี้
รอลุ้นไปนำกัน
ใหญ่
รางวัลใหญ่อยู่ในวัดนะ
อ่า อยู่ในวัด
อยู่ในวัดเท่านั้นพี่น้องมื้อนี้เนาะ
ค่ะอยู่ในวัดมื้อนี้อยู่ในวัดรอลุ้นไปนำกันเด้อ
ค่ะ
ก่อนสิหยิบลอตเตอรี่ต้องยิ้มก่อนนะครับก่อนสิหยิบ
เออเยี่ยมซะก่อน
อ๋อเคล็ดลับเหรอเคล็ดลับเหรอ
ครับ
เออห้ามหน้าบูดเด้อ
การหยิบอ่า ค่ะเคล็ดลับใครเคล็ดลับมัน
หน้าบูด ครับ
เออยิ้มแล้วรวยก็ว่าจ้ะ
เออ
นั่นล่ะ
มีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นถามมาอยู่มาทางอื่นทางไกลเพิ่นว่า
ว่า
ค่ะ
เพิ่นอยากมาร่วมนั่นล่ะ
โอ
แต่บ่แน่อาจจะอยู่วัดเพราะว่าเนาะ
้ ค่ะบางคนก็อาจสิถ่ายอยู่วัดเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
จักหน่อยแม่ครูก็ออกเดินทางแล้ว
อ่
เพราะว่ากำลัง
ล่ะค่ะเอาต้น
า
รวบรวมเนาะครับเนาะกำลัง
เงินต้นหยังขึ้น
ค่ะ
ครับผม
รถแล้วก็สิแห่ไปนะคะ
อืม
เอาร่วมบุญไปนำกันมาหาเฮงก็สิถ่ายทอด
ครับ
อ่า
ให้เบิ่ง
ครับผมเนาะ
ได้ได้เลย
ไปนำกันเรื่อยๆเนาะค่ะ
ค่ะ
ทั้งช่องเด้อค่ะติดตามนำช่องล่ะ
ครับ
ครับผมเนาะ
ค่ะ
ก็มีแจกลงเทศลงทานพร้อมแม่นบ่แม่ครู
แม่นโรงทานก็มีมื้อนี้
ครับ
มีโรงทานมีขนมมีน้ำค่ะ
ครับ
นั่นล่ะค่ะ
เอา ตามนั้นแหละครับผมเนาะเดี๋ยวรอติดตามไปนำกัน
จ้า เอาไปชม
อ่าเดี๋ยวไปชม
อีกครับ
บรรยากาศเด้อบัดนี้
บรรยากาศ
ชม
ผมสวัสดี
ด้วยกันค่ะ
บรรยากาศข้างใต้
ครับแม่ครู
ค่ะ
นำกัน
สวัสดี
ค่ะ
จ้า
นะครับเนาะ
ครับ สวัสดีครับ
สาธุสาธุค่ะ
เนาะ
เดี๋ยวไปชมบรรยากาศรอบนอกกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แต่งตัวรอแต่มื้อนี้แม่
แต่งตัวรอด ในบาดาล จากว่านานแสนนานก็บ่มีไผ
โอ้นี่ผู้ใดนี่น้องเจเอก
หู
น้องสาวลาของเสียเอกกันบ่ครับ
ครับผม
ครับมีพี่น้องกันจะคนครับ
มีแต่กำนันเจ้า
สามคนครับผม
สามคนโอ
อนันตผู้ยิ่งใหญ่
นี่คือครับคือลูกแม่คู่หอมหวนนะครับเด้อ
ลูกมาขอกราบไหว้
นี่ลูกสาวลาสวยงามมากครับ
องค์เจ้าให้เบิ่งแย
น้องยังครับนี่น้องยัง
ง
น้องหญิงครับ
สิมาลำบอกแกงคารวะองค์นาคโค
อันนี้นะครับที่มาเป็น ผู้รับโทรศัพท์ให้แม่คู่เพิ่นนะครับเด้อเพราะว่าแม่คู่เพิ่นยาก
ผู้ที่ครองบาดาลสืบนานมาแล้
จะให้น้องหญิงมารับโทรศัพท์แทนครับ เสียเอกแต่งตัวรอแต่มือนี่คืองามไอ้ครับแท้
ว จากว่ากำนันแก้วแนวนี้ผู้
คืองามยิ้มเรารวยครับแท้ ปัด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 
แต่ง ขอถวายกราบ
ครับติดตามไปน้ำกันเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ไหว้พร
เด้อ
นี่ก็กำลังเตรียม
เจ้าให้ลำด
กองบุญขึ้นรถแล้วนะคะ
เป็นผู้เพียนดอกไม้ใบสีแต่งงามง
อันนี้คือบรรยากาศนะคะบรรยากาศรอบนอกนะคะที่กำลังเตรียมกองบุญขึ้นรถ
ขอให้องค์นาคโค
มันจะไปแห่แล้วก็ไปถวายที่วัดปู่เททองนะคะ
ทุกหลายเด
เดินทางกันนะคะ
ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอ ได้คนพ่อได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู กับผู้เทียนและดอกไม้มาขอไหว้เพิ่นแน่ สาธุ สาธุเด้อ หัวสิมา
นะคะเตรียมตัวอยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นทะเบียนนะคะทะเบียนที่แห่นะคะ เป็นทะเบียนที่แห่กองกฐินนะคะ
เมื่อนี้ลูก เห็นใจลูกและนาปูนะขอว่าท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เดี๋ยวนี้คงคน ขอว่าท่านเทวดาทุกเราขอว่าท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอลูกแก้วให้นำคุณรักษาให้ลูกคนประโยชน์ตกใจลูกที่น้อมถวายให้เกิดผล อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรอัญเชิญเทพเทว
วัน ทอดกฐินนะคะ ก็จะไปทอดกฐินที่วัดปู่เททองหรือ วัดป่าบ้านมืดนะคะ ในคณะของแม่ครูหอมหวนสาลีโทนะคะ
ส้มบรรยากาศรอบๆบ้านไปก่อนนะครับตอนนี้
ไปเล่า
ยังไป
เรา บ่ได้
ถวายวัดปู่เททองเฮาครับ
อันยายสอน
ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ
10นาทีผมว่า10นาที
ที่บ้านแม่ครูหอมหวนนะคะ ก็กำลังเตรียมตัวหรือเตรียมกองบุญกันอยู่นะคะ
งามงามไม่แต่คนเป็นแต่ฮักแต่ฮักครับเฮ็ดตูมุทีนี้อยู่ครับ
<laughs> นี่นะคะ แม่ครูกับ นางรำก็ได้ถ่ายรูปร่วมกันนะคะ
งามเลยครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดใจ ทางช่องคุณเอาด้วยนะครับ
ค่ะยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องเอสดาพารวยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง เอสดาพารวยด้วยนะคะ
คุณแม่เสียเกิดนะครับคุณแม่เสียเกิด
อันนี้ค่ะ นี่ค่ะมาแอบถ่ายเบื้องหลังนะคะแอบถ่ายเบื้องหลังนางรำนะคะ แอบถ่ายเบื้องหลังนางรำนะคะ สวัสดีค่ะ มาแอบถ่ายนางรำนะคะกำลังเตรียมตัวกันอยู่นะคะ อันนี้นาคใหญ่นะคะ
ส่วนมากนางรำใหญ่
<laughs> <laughs>
อายุ หันใจบ่อิ่มแต่ปากบาง
เดี๋ยวจะพาไปดู ของที่ไปทำบุญหรือไปทำโรงทานกันนะคะ ค่ะ ทะเบียนคันนี้นะคะที่จะ ไปทำ โรงทานนะคะ ทะเบียนที่ขนขนมขนน้ำที่ไปทำโรงทานในวันนี้ที่วัดปู่เททองนะคะ นะคะก็เป็นขนมเป็นน้ำนะคะ ค่ะแล้ว กองกฐินที่ว่า จะใส่ ไปหรือว่าเอารถ คันไหนไปเดี๋ยวแอดดาพารวยก็จะไปถ่ายให้ชมนะคะ ค่ะก็เป็นทะเบียนของ รถคันแดงของปู่นะคะนี่ค่ะที่จะขนกองกฐินนะคะ จะเป็นทะเบียน2071นะคะ ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดการติดตามกับทางช่องเอสดาพารวยด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ให้การติดตามและรับชมค่ะสำหรับคลิปนี้เอสดาพารวยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ